ชุดสืบสวนปราบปรามตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดกระบี่ร่วมกับตำรวจกองกำกับการสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่และตำรวจสภ.เมืองกระบี่ออกตรวจสอบพื้นที่พักอาศัยและสถานประกอบการที่มีคนต่างด้าวทำงานเพื่อสร้างความเชื่อมั่นและสร้างความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวตามข้อสั่งการของพลตำรวจโทอิทธิพลอิทธิสารณชัยผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองตรวจสอบพบมิสเตอร์ดีดีเย่อายุ 65 ปีสัญชาติฝรั่งเศสซึ่งถือหนังสือเดินทางระบุว่าเดินทางเข้าในราชอาณาจักรเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2559 ผ่านด่านตม.สะเดาในประเภทวีซ่าท่องเที่ยวกำหนดถึงวันที่ 18 เมษายน 2559 จากนั้นได้ขออนุญาตอยู่ต่อตามกฎหมายอีก 1 เดือนแต่เมื่อสิ้นสุดกำหนดไม่ได้ต่อวีซ่ามาจนถึงปัจจุบันกลายเป็นชาวต่างด้าวอาศัยอยู่ในราชอาณาจักรโดยผิดกฎหมายมาแล้วกว่า 3,032 วันหรือประมาณ 9 ปีเศษมิสเตอร์ดิดิเย่ได้ให้การว่าได้คบหากับหญิงชาวไทยพักอาศัยอยู่ที่กรุงเทพมหานครต่อมาได้เลิกรากันและไม่ได้ทำงานไม่มีรายได้จึงเดินทางมาที่จังหวัดกระบี่เพื่อมาหาเพื่อนเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงได้แจ้งข้อกล่าวหาว่าเป็นคนต่างด้าวอยู่ในราชอาณาจักรโดยการอนุญาตสิ้นสุดนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองกระบี่ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป